เทศบาลเมืองมหาสารคามประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองมหาสารคาม ครั้งที่ 1/2565 เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้น 2 นายกมลตราชูรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองมหาสารคาม ครั้งที่ 1/2565 โดยมีคณะผู้บริหาร คณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองมหาสารคาม หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม สืบเนื่องจากเทศบาลเมืองมหาสารคาม จัดประชุมประชาคมระดับเมือง เพื่อจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2561 ถึง 2564 เพิ่มเติมฉบับที่ 8/2565 และแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2565 ถึง 2570 เทศบาลเมืองมหาสารคาม เพิ่มเติมฉบับที่ 2/2566 เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2565 ณ ศูนย์ประชุมมาริน ซึ่งที่ประชุมมีมติให้ความเห็นชอบร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นดังกล่าว โดยกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ได้นำเสนอภาพรวมของโครงการสำคัญที่ขอเพิ่มเติมมีดังนี้ โครงการก่อสร้างสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคามแห่งใหม่ โครงการจัดทำตัวชี้วัด KPI เทศบาลเมืองมหาสารคาม และโครงการศูนย์การเรียนรู้และค่ายลูกเสือเทศบาลเมืองมหาสารคาม ทั้งนี้ที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาและให้ข้อเสนอแนะ และได้ลงมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์